เธอคือเทวดาเทวดา
หรือจะต้องถูกจับถูกกักขังทรมานตอกเล็บ ไฟช็อต แต่เคียนเทียนลนประหารชีวิต จากนั้นพอลือตายปุ๊บนะอายมบาลก็จะหอกทิ่มแทงทุกวันทุกวัน พญายม สุวรรณ สุวรรณ พญายม อ้าว นี่หรือจะร้องไห้ทำไมวะ โอ้โหมานี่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 โอ้ เนี่ยเป็นโจรมันไม่ร้องไห้สิเข้าใจไหม อ๋อเอางี้เดี๋ยวว่าร้องเพลงกล่อมนี่ก็ได้นะ อองอองเออองกิมกองกิมกองจอเหล่าเอ อาโบอาโบฟะคาที
ไอ้เทอรี่ ไอ้เทอรี่เออเหอสิงเจียอยู่อีเป็นนี่ชักดาบกวง นี่แน่
เสียกวง
เออเฮ้ยปล่อยเอ็กโกเดี๋ยวนี้นะไอ้โจรชาติชั่วห้าร้อย ปล่อยเอ็กโกเดี๋ยวนี้นะแหมยังมาหากินทับถิ่นกวงแบบนี้ต้องสั่งสอนให้เข็ด
โอ้ยอย่าอย่าอย่าทำอะไรผมเลยครับเสียกวงโอ้โหผมกลัวแล้วครับ
เออมึงโชกปี๊บมาทำไมเออเฮ้ยคิดว่ากวงเตะปี๊บไม่ดังได้เลยมาจากเซี่ยวหลินเว้ย
เย้ ปืน
เฮ้ย
ปืนไม่ใช่ปี
ทำไมมึงไม่บอกสักคำว่ามันมีปืนกวงยอมแพ้แล้ว
เฮ้ย แย่แล้ว
มันมีปืนด้วยเหรอ ขอบใจมากนะจอร์จที่คาบข่าวมาบอก
ไม่เป็นไรพี่เบ้ เฮ้ยไม่ใช่หมา
อ้าวไม่รู้นี่กำลังพลิ้วเลย เรื่องเนี้ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาซะแล้ว มันเป็นเรื่องร้ายแรง เราต้องเร่งรีบคิดแบบใจเย็นๆ
โอ้ยใจเย็นไม่ได้หรอกต้องรีบจัดการให้เรื่องมันจบเพราะถ้าเกิดชาวบ้านรู้นะก็จะแตกตื่นนะ
อืมแล้วโกตันก็เสียกวงก็จะเป็นอันตรายด้วยนะพี่
เคยได้ยินไหม สติมา ปัญญาเกิดนิ่งไว้
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้าพ่อสัญญาว่าเจ้าพ่อจะไปช่วยแน่นอน
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าพ่อสัญญาว่าเจ้าพ่อจะไปช่วยแน่นอนว้ายไอ้ตายตายพูดอะไรไปวะเนี่ย
เจ้าพ่อสัญญาว่าจะไปช่วยงั้นก็รีบไปเลยสิพี่ไปสิ
อ๋อแต่แต่แต่คือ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 
จะเดี๋ยวอะไรเล่าก็เมื่อกี้บอกเจ้าพ่อจะไปช่วยก็ไปเลย
อ๋อ เจ้าพ่อจะบอกอีกนิดนึงว่าเทวดา ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันใหญ่มากเลยรู้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้พวกระดับอาชีพท่านแนะนำว่าให้รอคิวก่อนรอคิวของเทวดาที่อยู่หน่วยสวัสดิ์ชั้นดาวดึงส์เดี๋ยวจะลงมาจัดการเองเพราะฉะนั้นนิ่งไว้นะทุกคนเงียบฉันต้องการ หาคลื่น
โอ้โหจะต้องรออีกนานแค่ไหนอะโจรมันมีปืนนะพี่
แหมเว้ยก็บอกแล้วไงปืนเนี่ยไม่ใช่ปืนธรรมดา แต่เป็นปืนในเป๊ป เรายิ่งต้องใจเย็นเอาไว้
โอ้ย กลัวก็บอกมาเถอะ
ไม่กลัวเว้ย ฟังให้ดีนะคนอย่างเจ้าพ่อเพชรไม่เคยกลัวใคร
พี่เพชรไม่เคยกลัวเจ้าพ่อไม่เคยกลัวงั้นก็ไปเดี๋ยวนี้เลยนะพี่สำลีอยู่กับพี่พลอยใส่ที่นี่นะปากจ๊อกพี่เพชรไปเร็วพี่เพชรไปช่วยเร็วเร็วพี่ไป
เฮ้ยเชอรี่ไอ้อกตัญญูอยากได้ค่าเทอมลูกกวงก็ช่วยทุกอย่างมีหน้ามาจับกวงอย่างนี้ได้ยังไงปล่อยเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ต้องมีคนไปแจ้งตำรวจแล้วแน่ๆ
เฮ้ย
ผมถูกจับไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
โอ้ยเอามีมาชี้หน้าอย่างนี้บอกไม่ผิดเลยไอ้ถุย
เออนี่นี่หันปีไปทางอื่นก่อนนะเดี๋ยวผีขนุนมันผากนะ
พี่เชอรี่ค่ะ
สำรวมอย่าเข้ามานะนี่ไม่ใช่บาร์โคโยตี้
เออฉันรู้นะว่าพี่เชอรี่น่ะไม่อยากทำแบบนี้เพราะพี่เชอรี่เป็นคนดี แต่ที่พี่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าพี่จนเครียดแล้วก็สติหลุดใช่ไหม
สำรวม สำรวมเข้าใจพี่เหรอ พี่ไม่ได้ตั้งใจมาปล้นนะ
ใช่ใช่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจมานี่มามานี่มานี่สำรวมจะทำให้พี่คลายเครียดนะนะมานี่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 อ่ะนั่งลงนั่งลงจ้าพี่เชอรี่นั่งลงนิดนึงนะ เดี๋ยวสำรวมจะนวดให้นะ สบายไหมสบายไหม พี่เชอรี่ฉันว่านะพี่ปล่อยตัวประกันไปเถอะนะ
พี่พี่ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขาจะเอาตำรวจมาจับพี่
พี่ฉันว่าปล่อยไปเถอะแล้วพี่เชอรี่เนี่ยอยากให้ท่านอยากให้ฉันทำมากกว่านวดก็ได้นะ ฉันยอม
สำรวมจะทำอะไรอ่ะพี่มีลูกมีเมียแล้วนะ
อืมข้าอีแก่ให้นอนเฝ้าบ้านไปสิ
สำรวมว่าข้าเป็นอีแก่
เออเออ ก็ก็ก็เมียพี่ไง
เมียคือของสูงพูดจาลบหลู่แบบเนี้ยพี่ไม่ชอบ
โอ้โอ้
จะไปไหนกันครับ
ไปตามหลวงพี่มาปราบผีขนุนครับ
เออ สำรวมขอตัวนิดนึงนะคะ
สำรวมครับ
ขา
พลอยใสนี่ ตอนนี้นะโกตันเสียกวงเพชรจอร์จสำรวมทุกคนถูกจับเป็นตัวประกันหมดแล้ว
นี่เรื่องใหญ่แล้วนะสาธุนี่นายต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
รีบมาด่วนเลยนะคะคุณตำรวจ ค่ะ ค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
สำลี สำลีบอกตำรวจทำไม
นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะพี่พวกเราจัดการเองกันไม่ไหวหรอก
พี่เชอรี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะปล้นนะโกตันโวยวายมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมานี่สำลีพี่เชอรี่อ่ะเขาเป็นคนดีนะเขาต้องดูแลลูกเมียเขา แล้วถ้าเกิดเขาโดนตำรวจจับไปอ่ะ ลูกเมียเขาจะเป็นยังไง
จริงเหรอ สำลีไม่รู้อ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
เราก็ต้องหาทางกันตำรวจไว้ให้ได้อะสิ
โอ้โห
แม่ดีใจจังเลยรู้สึกร่มเย็นเหมือนอยู่ในวัดพร้อมกับเพื่อนๆปลาสวายเลยอ่ะ
โอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ พี่พี่เชอรี่เออปล่อยสำรวมไปเถอะนะโลกนี้จะขาดดอกไม้งามอย่างสำรวมไม่ได้เลยอะพี่
สำรวมอ่ะพูดอย่างกับพี่เป็นผู้ร้ายอย่างนั้นแหละ
เออเออพี่ไม่ใช่ผู้ร้ายแต่พี่มีปิ๊บที่มีปืนนะจ๊ะ
พี่ไม่ใช่ผู้ร้าย แล้วพี่ก็ไม่ใช่โจรด้วย เสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์ผมโทรศัพท์ผมอยู่ไหน
อุ้ยตายอุ้ยตายมาอยู่ในมือกวงได้ไงสงสัยเทวดาเกเรแถวนี้เอามายัดใส่มือเอาคืนไปเลย
อ๋อ
เมียผมโทรมา ผมไม่อยากให้เมียผมเป็นห่วง
ครับ
ฮัลโหล จ้า นมนางหนูเหรอจ้าไม่ลืมจ้าไม่ลืมจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อไปให้นะจ้าว่าไงลูกกะก้ากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก นะอ่าเดี๋ยวเอาไปให้นะจ้า
เอ่อเอ่อเอ่อคุณพี่ครับคุณพี่ร้องไห้เพราะว่าโทรศัพท์มันตัดเนื่องจากไม่จ่ายค่าบริการเหรอครับ
สงสารนางหนู มันต้องมาเจอเรื่องร้ายๆตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ก็เพราะโกง โกยโกยเลย
ไอ้โกเนี่ยตัวเดียวละจับมันไว้แล้วก็ปล่อยกวงไปดีกว่า
อีกกวงอีกคนหนึ่ง
ไปไปไป
ยืมเงินไม่กี่พันน่ะทำไมต้องเอาดอกเบี้ยโหดโหดแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ล่ะ
โอ้โห แย่มากทุกคนหยุด ฟังดีนะครับพี่ผมว่าพวกคนรวยเนี่ยมันคบหาไม่ได้หรอก
นาฬิกาคืนมาเลย
อ้าวเอาเฮ้ย
ไปเลยไป
โอ้โห เอามา
ไป
ก็คือเก็บเก็บไว้ให้ครับกลัวว่าของพี่เขาหาย
ก็แค่ผมจะเอานมไปให้ลูกแค่นั้นนะ ทำไมไม่มีใครเข้าใจและสงสารผมบ้างเลย
ก็เนี่ยแหละนะ ถ้ารู้จักใส่ใจคนอื่นขึ้นมาอีกสักนิดนึง ในเรื่องวุ่นวายนี่คงจะไม่เกิดขึ้นหรอก
โถ นี่เรากำลังทำให้คนดีๆคนหนึ่งต้องติดคุกติดตารางหรือเปล่าเนี่ย
เอาอย่างนี้อัจฉริรูปหล่อเดี๋ยวกวงยกนี่ให้ทั้งหมดแล้วปล่อยกวงไปเลยดีกว่านะ
อาเชอรี่หรือมีปัญหาเรื่องนมก็บอกมาแซ่นะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวอ้วให้ลือแปะค่านมไว้ก่อน <laughs> เอางี้เลยให้นมลือฟรีเลยแต่ลือต้องสัญญาว่าต้องต้องปล่อยพวกเราไป จริงนะ
ไม่แจ้งตำรวจจับด้วยนะ
ไม่แจ้งสาบาน
งั้นปล่อยทุกคนก็ได้
ชาวบ้านเขาเลยกันว่า มีโจรปล้นร้านโกดจริงหรือเปล่า ไม่มี แล้วใครไปแจ้งตำรวจอะตำรวจกำลังจะมาแล้วนะเคลียร์กันเองแล้วกัน
เดี๋ยว ตำรวจกำลังจะมาจับผม ผมปล่อยทุกคนไปไม่ได้ผมกลับที่เดิมครับ
เทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือ